สวัสดีค่ะ <laughs>
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับน้องใหม่เชียงตุงอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะใหม่ก็มาอยู่ที่บนดอยเหมยแห่งนี้นะคะ ซึ่งเป็นบ้านโบราณนะคะ ตั้งแต่ อะไรนะพศ
สมัยสงคราม
ไม่ใช่สมัยก่อนหน้านู้นนะคะ
อ๋อค่ะ
ก่อนหน้าโน้นนี่จะเป็น อังกฤษที่มาปกครองเมืองเชียงตุงนะคะ ที่บนดอยเหมยแห่งนี้นะคะ ก็จะเป็นจุดที่แบบค่อนข้าง สูงสุดก็ไม่ใช่นะ เป็นจุดที่สูงนะคะ
ที่ไกล ไกลด้วยเนาะ
แล้วก็ไกลด้วยนะคะ จากที่เชียงตุงมานะคะ ก็ประมา
ใช่
ณชั่วโมงหนึ่งน่าจะได้นะคะ เราเดินทางมาจากที่ เมืองเชียงตุงนะคะ
เชียงตุงนะคะ
แล้วก็ขึ้นมาบนดอยเหมยแห่งนี้นะคะ ดอยเหมยแห่งนี้นะคะ เป็นค่ายทหารมาโดยตลอดนะคะ
ตลอด
เป็นที่พัก
อานิคมที่พักเจ้าอาณา
เจ้าอาณานิคมที่ปรึกษาของอังกฤษนะคะ
คม อังกฤษ
ที่มาปกครองเมืองเชียงตุงนะคะ
ปกครองเชียงตุง
ก็ทำบ้านพักอยู่ที่นี่นั่นเองนะคะ ก็คือที่เราเห็นอยู่ข้างหน้านะคะ ผู้ก่อตั้ง ชื่อโคลาเรลโฮบิตนะคะ
โควิด
ก่อตั้งตั้งแต่พศ
461
2461 นะคะ ถ้าเป็นคศก็ 1918 นั่นเองนะคะ
1918
คือใครถ้าเกิดใครมายึดที่ดอยเหมยได้นะคะ ก็จะเป็นออฟฟิศชั้นผู้ใหญ่นะคะที่มาพักอยู่จุดแห่งนี้นะคะ
ใช่ค่ะ
คือกองพลที่3มาได้มายึดเชียงตุงนะคะ หรือว่ามาเชียงตุงก่อนเนาะเพราะว่ามันจะเข้ามาทางลอยปังกายนะคะลอยปังกายก็จะใกล้ลอยเหมยนะคะ
ใช่ค่ะ ไปเมยนะคะ
ก็จะมายึดที่ดอยเหมยก่อนแล้วก็ก่อนยึดดอยเหมยได้นะคะ
ใช่ค่ะ
ก็ต้องเข้าไปในเมืองเชียงตุงอีกเส้นทางหนึ่งแบบนี้นะคะ
ใช่ค่ะ
คือก่อนที่กองทัพกองพลที่3จะมายึดที่เชียงตุง หรือว่ายึดดอยเหมยได้กองทัพอังกฤษได้ถอยกำลังออกไปนะคะ
ถ้า
แล้วก็จีนก็
เข้ามา
เข้ามายึดตรงดอยเหมยได้นะคะ มันก็เลยเป็นออฟฟิศนะคะ
ใช่ค่ะ
ก็กลายเป็นออฟฟิศเนาะแล้วก็
ใช่ค่ะ
ทีนี้ก็พลผินนะคะ ได้มายึดเชียงตุงก็คือเข้ามาทางดอยเหมยนะคะ ดอยเหมยแล้วก็ได้มา มายึดตรง ดอยเหมยที่นี่นะคะก็ได้มาพักที่นี่1คืนนะคะจากที่ใหม่ศึกษาข้อมูลมานะคะหลังจากนั้นก็จะมีเจ้านายเจ้าฟ้าเชียงตุงนะคะเจ้าฟ้าก็ได้มารับเชิญนะคะจอมพลผินนะคะไปที่ในเมืองเชียงตุงนะคะก็คือจะเป็นเจ้าบุญวาดนะคะลูกบุตรเป็นบุตรของเจ้านางบุญโยงกับเจ้าฟ้าก้อนแก้วอินทแหลงนั่นเองนะคะท่านก็ได้มาเชิญพลผินสุนหาวันนะคะได้มาเชิญแล้วก็ไปทางเส้นทางที่จะเข้าเมืองเชียงตุงนั่นเองนะคะหลังจากนั้นก็
ใช่ค่ะ จอมพลผิน เชียงตุง บุญยง ค่ะ
ไปถึงที่เมืองเชียงตุงใช่ไหม กองทัพพยัคฆ์นะคะพยัคฆ์เนาะพยัคฆ์
คอนทัพไทยยักษ์นะคะ ค่ะ
กองทัพพยัพ
ไทยยักษ์ <laughs>
นะคะก็ได้เข้าในเมืองเชียงตุงนะคะเจ้าบุญวาดเป็นคนมาเชิญนะคะเชิญแล้วก็ เชิญจอมพลผินนะคะไปที่ หอห่องนั่นเองนะคะ
คนใช่ค่ะ
หอห่องก็เป็นหอเจ้านางบุญยงนะคะเจ้านางองค์ที่4หรือว่าองค์ที่5นะคะโอ้ย
เจ้านางบุญยง
บางทีใหม่อ่านข้อมูลในหนังสือมันจะมีข้างหน้าเนี่ยจะเป็นองค์ที่4แต่ข้างหลังมันเป็นองค์ที่5นะคะตรงนี้ใหม่ไม่เข้าใจเนาะก็คืออาจจะข้อมูลผิดพลาดอะไรก็ต้องขออภัยด้วยนะคะแล้วก็เชิญมาที่บ้านที่เราเคยไปถ่าย เมื่อปีที่แล้วนะคะคือหอเจ้านางบุญยงนั่นเองนะคะเจ้านางบุญยงเป็นองค์ที่4ของเจ้าฟ้าก้อนแก้วอินทแหลงนะคะก็คือเจ้าบุญวาดก็เป็นลูกของเจ้านางบุญยงกับเจ้าฟ้าก้อนแก้วอินทแหลงนะคะแล้วก็ได้
ใช่ค่ะ เขาไม่ให้เข้าในใช่
ขึ้นธงชาติไทย
ที่หอห้อง
ที่หอห่องแห่งนั้นนะคะ
ค่ะ
คือไม่ได้ไปหอหลงเนาะ
ใช่ไม่ได้ไปหอ
ไม่ได้ไปหอหลงนะคะก็ไปที่หอห่องนั้นนะคะก็เป็นครั้งแรกเลยนะคะที่ขึ้นธงชาติไทยนะคะก็ได้เอาธง
ห้องนะคะ ถ้า อ๋อ
ของไตอะของไตเมื่อก่อนจะใช้เป็นไตเนาะเป็นอลามไตอะ
ไทยหรือว่าไทยเขิน
ไทยใหญ่นั่นแหละก็มันคือรวมกันก็คือเป็นพี่น้องเดียวกันแบบเนี้ย
อ๋อไทยใหญ่อ๋ออ๋อ อ๋ออ๋อ
กองทัพไทยอ่ะก็จะปกครองที่เชียงตุงนะคะประมาณอยู่3 ปีนะคะ3ปีด้วยกันก็คือเข้ามาตั้งแต่พ.ศ.
ใช่ 3 ปีนะคะ
2400
61
ตั้งแต่61กองทัพไทย
โอ้อ๋อของทัพไทยของทัพไทยลืมไปนะคะคิดว่าของทัพ
กองทัพไทยนะคะเข้ามาในเมืองเชียงตุงอ่ะตั้งแต่พ.ศ. 2485 นะคะถึง 2488 นั่นเองนะคะก็คือมาปกครองที่เชียงตุงนะคะ 3ปีเขาเรียกว่าสารัฐไทยเดิมใช่ไหม
3 ปี อ๋อสารไทยเดิม
เขาก่อตั้งเขาเหมือนเขาแบบว่าก่อตั้งเป็นเชียงตุงเนี่ยเป็นสารัฐไทยเดิมครั้งแรกนะคะที่เชียงตุงนั่นเองนะคะก็ย้อนกลับไปดูประวัติศาสตร์ที่ใหม่เคยถ่ายมานะคะก็คือหอเจ้านางบุญยงนั่นเองนะคะก็ไปชมย้อนหลังก็ได้นะคะโอเคค่ะเดี๋ยวจะพาชมในรอบบริเวณนี้นะคะว่าจะมีอะไรให้ชมบ้างเนาะจะมีแบบ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ใช่นะคะ
ค่ะเขาไม่ให้เข้าข้างในใช่
น่าเสียดายเนาะเขาไม่ได้ให้เข้าข้างในนะคะน่าจะไม่มีเจ้าหน้าที่มาดูแลอะไรแบบนี้นะคะ
มาใช่ค่ะ เขา
ไม่จำเป็นค้อนตัว
ปิดไว้ให้ชมแค่ข้างนอกเองนะคะตอนนี้นะคะ
มานเขา
อ่า
เขาให้ชมในนี้น่าจะโอเคนะคะเราจะแบบได้ดูว่าตรงไหนเป็นตรงไหนอะไรแบบนี้เนาะ
ใช่ค่ะ
คือ
ยังไม่เคยเข้าเลยเนาะ
ใช่ยังไม่เคยเข้านะคะคือมาก็มาแต่ข้างนอกเพราะว่าเขาไม่มีเจ้าหน้าที่เฝ้าอยู่ตรงนี้แล้วก็แบบใครอยากจะเข้าก็เสียเงินเข้าอะไรแบบนี้ไม่มีนะคะ
ไม่เคยเข้าเลยนะคะ ใช่ค่ะ ไม่มีใช่
ก็เลยอด <laughs> ใช่ค่ะวันนี้ก็คนเยอะด้วยนะคะมันเป็นช่วงที่หน้าเที่ยวช่วงที่คนเขาเที่ยวอ่ะมันเป็นช่วงหน้าหนาว
ให้ชมแต่ข้างนอก ใช่ค่ะ แถวใช่ช่วงปีใหม่เนาะ
ปีใหม่นะคะก็มีคนมาเที่ยวเยอะมากเลยนะคะโอเคค่ะเดี๋ยวจะพาไปชมรอบๆบริเวณนี้นะคะ
ใช่เขาหยุดงานกันใช่ เราต้องไปถามเจ้าสถานที่ดูก่อนว่าจะเข้าไหมนะคะมีคนเข้าอยู่ใช่
จะให้เข้าไหมแล้วต้อง ใช่ต้องให้เสียเท่าไหร่อะไรเงี้ยเราก็จ่ายไปนะคะ
ใช่ค่ะก็อยากเข้าไปชมเนาะแบบไม่เคยเข้าไปชมเลย
ใช่ตื่นเต้นเนาะเวลาเราไม่เคยเห็นอะไรอย่างนี้นะ
ใช่ อะไรใช่ค่ะ
ส่วนมาก บ้านแบบอังกฤษนะคะจะมีที่ผิงไฟเนาะที่ผิงไฟอยู่ข้างบนนะคะอันนั้นน่าจะเป็น ช่วงหน้าหนาวนะคะน่าจะแบบปล่องไฟอะเนาะปล่องควันไฟนั่นเองนะคะอันนี้จะเป็นอีกหลังหนึ่งนะคะที่อยู่ข้างล่างนิดนึงนะคะไม่แน่ใจว่าเป็นที่พักอะไรเนาะ
ใช่ค่ะไม่รู้ว่าแบบมันไม่เหมือนกันนะคะ
ใช่แบบข้างบนจะสวยกว่านะคะ
น่าจะเป็นลูกน้อง
ลูกน้องพักอะไรหรือเปล่านะ
คิดว่าใช่น่าจะเป็นลูกน้องแบบนี้นะคะ
<laughs> อันนี้สันนิษฐานเอาเอง
ที่คิดนะคะแต่ไม่แน่ใจนะคะ
<laughs> ค่ะ อันนี้เขาให้ชมเข้าข้างในนะคะเราไปดูกัน เอ้ยหอมหนุ่มถามได้แล้ว อันนี้เนาะเป็นสมไพ่นี่นะเนาะ หิงไพ่นะนี่
เข้าเลย
อ๋ออันนี้เป็น
ไม่จะมีอะไรขึ้นไปไหมอ่ะ
ฮะ
อุ้ย ไม่มีนะน่าจะมีนะดูว่าไม่มี
มีปองปองมันจะขึ้นน่าจะขึ้นน้ำมนต์นะ
ใช่
มีทั้ง3ที่นะคะ มีทั้ง
ข้างในไม่ค่อยกว้างนะคะคือแคบเองนะคะไม่มีห้องนอนเนาะนี่น่าจะเป็นห้องนอนรวมนะคะเนี่ย
ห้องพัก รวม
ใช่ห้องพักรวมน่าจะเป็นของลูกน้องอะไรประมาณนี้นะคะ หรือว่าอันนี้มีห้องนอนห้องดูเองนะคะ
อันนี้เป็นประตูออกจ้ะเนาะประตูออกมาจ้ำนะเดี๋ยวถ่ายผมแน่เนาะ
เดี๋ยว โอ้มีสองอันเลยเนาะ
เข้าตัวโล
เข้าไม่ได้
นี่เป็นสังเนาะ
เป็นเปียกอ่ะ
ติปยามา
คิดว่าเป็นบ่อน้ำไม่ใช่บ่อน้ำ
ติไปแกดติไปเกียดกัน
ที่เข้า
อุ้ยมันมีอะไรบ้าง
ป้อมยาม โอ้ไปบนหลักเมเลยนะแบบนี้
หลักเมตรนะเนาะมันห้องใต้ดินนะนี่
เจอ
มีอะไรไหมไม่มี
ไม่มีอะไร
หรือว่ามีสมบัติอุ้ย
โอ้โหคิดว่าเป็นบ่อน้ำ
มาค้นหาสมบัติ
ไม่ใช่บ่อน้ำนะ
ตีเป็นไปยาม ตรงนี้น่าจะเป็นถังเก็บน้ำนะคะเพราะว่ามีท่อขึ้นเนาะเดี๋ยวอันนี้ มีสองชั้นเนาะข้างบนเก็บน้ำค่ะไม่แน่ใจว่าเก็บน้ำหรือเปล่า โอ้ยใช่ใช่ นี่เป็นน้ำบ่ออ่างเก็บน้ำขึ้นข้างบน กองทัพหรือว่าเป็นฐานทัพนั่นเองนะคะจะเป็นเหมือนห้องใต้ดินไว้นะคะแล้วก็
กูมีน้ำ
เหมือนมีครึ่งหนึ่งเนาะครึ่งหนึ่งแล้วก็แบบเหมือนเป็นกองทัพช่วงสงครามโลกเนี่ยอาจจะหลบภัยข้างล่างนี้ก็เป็นได้นะคะอันนี้สันนิษฐานจากน้องใหม่เชียงตุงเองนะคะข้อมูลจริงอ่ะ
ปีละโทมา
คือ ใหม่ก็ไม่รู้นะคะ ดูดิเป็น
มีเยอะมากเลย
ข้างล่างเนี่ย เยอะเนาะ
เนาะ
เข้านะคะข้างหน้านี้เขาจะล้อมโล้ไว้เลยนะคะ น่าจะเป็นที่หลบภัยนะคะแล้วก็มีต้นซากุระอยู่ต้นหนึ่งนะคะสวยงามมากค่ะ นี่ค่ะ ก็วันนี้นะคะก็ได้มาถ่ายสถานที่สำคัญแห่งหนึ่งนะคะที่บนดอยเหมยนะคะก็เป็นสถานที่ประวัติศาสตร์นะคะในเชียงตุงนะคะในช่วงสงครามโลกครั้งที่2นั่นเองนะคะก็จะเป็นบ้านหลังนี้เลยนะคะที่มีความสำคัญทางประวัติศาสตร์นั่นเองนะคะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
เนาะ โอเคนะคะก็สำหรับคลิปนี้นะคะ เราสองคนพี่น้องก็จะขอตัวลาท่านผู้ชมไปก่อนนะคะใหม่ก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งสั่นให้น้องใหม่เชียงตุงด้วยนะคะแล้วก็ขอบคุณที่กดไลค์กดแชร์ให้น้องใหม่เชียงตุงเนาะสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนนะคะไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบายแล้วไปเจอในช่องน้องหอมหนุ่มเชียงตุงนะคะถ้าอยากเห็นซากุระ
สุดท้ายแล้วก็กระดิ่งสั่นให้ด้วยนะคะ ใช่ค่ะ
สวยๆนะคะแบบนี้เลย
จะมีเยอะกว่านี้อีกนะคะเนาะ
<laughs> ใช่ค่ะ
อันนี้มีต้นหนึ่งนะคะที่วนเอ้ยมีเยอะอยู่ที่นี่ก็แต่ว่าเขาจะไม่
เขาจะไม่เป็นแถว
ใช่ไม่เป็นแถวนะคะ
<laughs> ใช่
ถ้าพี่ FC นะคะที่ประเทศไทยนะคะหรือว่าประเทศที่ไหนนะคะมาเที่ยวเชียงตุงก็มาชมไร่นะคะเขาจะมีไว้ให้ตลอดนะคะถ้าไม่ใช่ฤดูหนาวจะไม่มีซากุระเองนะคะ
ใช่ค่ะมาชมได้ ใช่ถ้ามาช่วงนี้แหละเนาะช่วงเดือน
ใช่ เรือนสามอ๋อค่ะ
มก ราคมนะคะมกราคมใช่ไหม
ใช่ใช่ค่ะ
มกราคมนะคะก็จะมีเขาเรียกว่าหลอกพญาเสือโคร่งเนาะก็คือหลอก
ใช่ค่ะ
ซากุระนะคะถ้าเป็นเชียงตุงก็จะหลอกก่อนนะคะแต่เราเรียกซากุระแบบนี้เนาะ
ซากุระนะคะ หลอกก่อน ใช่ค่ะ
นะถ้าประเทศไทยก็พญาเสือโคร่งนะคะแล้วก็จะมาชมบ้านโบราณนะคะแล้วก็จะไปชมอีกที่หนึ่งนะคะที่เป็นสถานที่หลอกไม้เบิกบานนะคะปีนี้เขาจะมีปอยเนาะ
ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ
งานปอยจัดงานปอยซากุระหลอกก่อนนี่แหละนะคะก็จะไปชมกันที่นั่นอีกทีนึงนะคะก็ไปติดตามช่องน้องหอมหนุ่มได้เลยนะคะถ้าอยากจะไปเที่ยวกับน้องหอมหนุ่มนะคะไปแล้วค่ะ
ไว้ ใช่ค่ะ เชียงตุงเลยนะคะ ค่ะ ตามมาตามมา
บ๊ายบายบ๊ายบาย
<laughs>
น้องหอนให้ไหมเนี่ย
รอยเหมยเต่าสะคันนี่เต่าสะคันนี่ก็คือแบบว่าที่บนดอยเหมยนี้นะคะมีบ้านสองหลังแบบนี้นะคะเขาเขียนไว้นี่นะคะที่วันนี้นะคะแล้วก็แต่ยาเองจีก็คือร้อยน่าจะแบบ
100 ปี
บ้านใหญ่100 ปีอะไรประมาณนี้นะคะก็น้องหนูก็ไม่ค่อยรู้เท่าไหร่นะคะถ้าผิดก็ขออภัยด้วยนะคะ
100 กว่าปี
<laughs>